หรือเปล่า พ่อจะให้แช่เหรอ ค่อยๆนะพ่อเล่นะ โอเค เก่งมาก โอ้โหพ่อน้อยให้พ่อเล่อาบน้ำแล้ว ดีใจจังเลยคุณพ่อดีใจไหม นี่ค่ะแม่แม่เออเป็นภาพที่แบบเราอยากเห็นมานานแล้วเราภาพนี้ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ เอา ดูลูกชาย ลูกชายทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะพ่อ โอเค พ่อของเราก็กำลัง อ่า ไปหาลูกชายแล้วนะคะตอนนี้ ดูว่าลูกชายจะโยมพ่อหรือเปล่านะคะ ตอนนี้พี่ๆควานก็พาได้ช่วยออกจากหลักแล้วเนาะ อ่า ทักทายพ่อควานแล้วนะคะตอนนี้ ตีตูดตบตูดค่ะ ตบตูดพ่อเล่ เป็นไงพ่อควาน ฮะ อ่า เดี๋ยวทางไม่เสมอทางไม่เสมอค่อยๆพ่อ อ่าโอเค อ่า อ๋อ เช็คกันก่อนนะคะเช็คกันก่อน โอ้ดูดู ดูขาที่ห้าพ่อเล่สิ ดูนะคะเพราะว่าอ่าพี่เจียก็ไปโรงเรียนแล้วนะคะไปโรงเรียนแล้ว ช่วยพ่อช่วงเช้าก็ไปโรงเรียนส่วนพี่เซีย อ่าอยู่เฝ้า น้องๆนะคะ ตอนนี้พ่อควานก็ กำลังจะถอด เชือกคอนะ ใช่ไหมพ่อ ถอดเชือกคอเหรอ
ถ้าได้ถอดไปลองเบิ่งก่อน
อืม พ่อเลยก็คงอยากสบายตัวนานแล้วแหละเนาะ เป็นเด็กดีนะคุณพ่อนะ จะได้พาไปอาบน้ำกินน้ำเนาะนะคะ หายไวๆคุณพ่อ เข้ากับพ่อน้อยเร็วๆ จะได้ อ่าสบายสบายตัวเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ save เนาะ save ทั้งช้าง save ทั้งควานนะคะ เพราะว่า ชาวบ้านแถวนี้ก็ เข้าป่าหาอาหารป่ากันทุกวันนะคะ ทุกวันเนาะนะคะ ไหนจะคนเลี้ยงวัว ไหนจะคนทำงานแถวนี้นะคะ เขาว่าตรงนี้เป็นอ่าที่เขาดูดทรายเนาะนะคะ เราก็ต้อง save ทุกๆอย่างนะคะ เพื่อไม่ให้อ่าเป็นอันตรายเนาะกับคนอื่นเนาะกับ สมาชิกของเราด้วยเช่นกันนะคะ ก็ถ้าเขาเป็นมิตรกับเราเรียบร้อยแล้วเราก็จะปลดทุกอย่างให้เขานะคะ ปลดทุกอย่างให้เขาจะได้สบายตัวเนาะ ตอนนี้เราก็ save เขาไว้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะคะ ตอนนี้คุณพ่อถอดเชือกแล้วนะคะ ขึ้นดีๆเด้อพ่อ นี่นะคะ พ่อน้อยขึ้นแล้วนะคะ
วันแรกครับ วันแรกก็จะ มี สร้อยแหวนกำไรนาฬิกาเยอะหน่อย
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกเนาะเพราะว่าเรา save พ่อเล่ด้วยนะคะแล้วก็ save พ่อควานด้วยนะคะ ตอนนี้เราจะพาคุณพ่อไปกินน้ำนะคะ ก็เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำมูลนะคะ น้ำมูลโอ้โหน้ำขึ้นสูงมาก น้ำขึ้นเยอะแล้วนะคะตอนนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้พ่อเล่มากินน้ำตรงนี้เนาะ ดูว่าเขาจะ ทำปฏิกิริยายังไงเนาะนะคะมาแล้ว
มองลงมองใดวะ
ให้กินเฉยๆไม่ไม่ไม่
มองนี่บอกว่า อาจจะเป็นมองนี่ มันหักสุด มองเลื่อน
กินตรงนี้นะคะอ่ะ พ่อของเรามาแล้ว
เพลงยาผมก็เหลือแล้วครับ
<laughs> น้ำมาแล้วแปลงหญ้าไม่เหลือแล้วพ่อน้อยบอก
สิงหากันยาตุลาพุ่นน้ำท่วมอันนี้
พฤษภา
มาแล้ว
<laughs> พฤษภามาแล้วค่ะน้ำ อ่าพ่อเล่
คุณผู้ชมครับ
ครั้งแรกของพ่อเล่นะคะ
ในรอบ ในรอบเกือบหนึ่งปีครับผม
โอ้โห
ได้รับประทานน้ำมูล
โอ้ยสงสัยจะสดชื่นน่าดูนะพ่อเนาะ
ครับเป็นสายน้ำแห่งชีวิตของ ชุมชนนะครับ ควานช้าง ชาวประมงปลาเลี้ยงกระชังปลาและก็ชาวบ้าน แล้วก็ ตกมันเลย ช่วงว่าช่วงนั้นเขาเขาเกี่ยวข้าวแล้วก่อนที่ตกมันนั้นเออหลังจากตกมันรอบนั้น เราก็ พาเขาไปแต่ทุ่งนาเพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวกันเนาะไม่ค่อยได้มาน้ำมูลครับ แป๊บเดียว ตกมันอีกแล้วนะฮะนี่ในรอบในรอบเกือบปีอะนะครับ ดูดิมาโอ้ มาเยี่ยม อยู่บ้านกินแต่น้ำประปา อยู่ในหลักกินแต่น้ำประปาครับ
อืม วันนี้กินน้ำมูลนะคะวันนี้ อาบไหม ตักอาบสิพ่อเละร้อน อากาศร้อนนะวันนี้ อากาศร้อนอบอ้าว พ่อของเราอาบน้ำแล้ว อือหือ อาบด้านบนไม่อาบให้ควานด้วยบ่ อาบให้ควานด้วยไหม <laughs> พ่อเล่บอกว่าเดี๋ยวอาบให้ควานด้วย
กล้าลงมัน
หุย ลงได้บ่
ลงมาเยอะ
พอแล้วแค่นั้นแหละพ่อ เพราะว่าตรงนี้เขาดูดด้วย ดูดทราย
กินยาเฉย
กินหญ้ากับที่น้ำท่วม
เขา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 เป็นสายช้างสายธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม ตักบนสูงวะเลย พ่อน้อยจะให้กลับกลับลำนะคะอ่าอ้าว ค่อยๆเล่ พ่อน้อยจะให้นอนแช่หรือเปล่า พ่อจะให้แช่เหรอ ค่อยๆนะพ่อเล่นะ โอเค เก่งมาก โอ้โหพ่อน้อยให้พ่อเล่อาบน้ำแล้ว ดีใจจังเลยคุณพ่อดีใจไหม นี่ค่ะแม่แม่เออเป็นภาพที่แบบเราอยากเห็นมานานแล้วเราภาพนี้
เอา นี่
เล่ก็คงจะดีใจน่าดู
เอาวันแรกก็จะไม่นานนะครับวันแรกก็จะแป๊บเดียว
อ่า พ่อเล่ดีใจแล้วนะ
เอาแค่เอาแค่พอชื่นใจครับวันแรกเนาะลองใจเขาก่อนเขาก็ลองใจเราเหมือนกัน
อืม ใช่เขาก็ลองใจพ่อเหมือนกันแหละ พ่อเล่คงจะดีใจเนาะได้อาบน้ำแล้วอืม
ใจเขาเขาไม่ได้ แค่เราลองใจเขา เขาลองใจเราเหมือนกัน
อืมอ่ะ อ่ะพ่อถู อ่านล้างหน้าล้างตาให้ลูกชายแล้วตอนนี้อ่ะ โอ้
เจ็บเหรอ
นี่ค่ะ วันแรกเนาะ
หาหาเดือนพี่น้อง
วันแรก
ล้างหนา
วันแรกของการออกจากหลักค่ะแม่อ๋อเอ็นดูพ่อเล่จังเลยพ่อเล่ก็คงอยากออกนานแล้วแหละเนาะแต่รอให้ลูกสาวคลอดก่อน เออ ได้เลิกงามยามดีหายเลยพ่อเล่อยู่ไหนไม่เห็นเลยทีนี้เอา
ไป
ไม่เห็นเลย
ลุกไป
เอาพ่อจะลุกแล้วเหรอ
ลุก เฮ้ย ดูเจ้าไหน เอา เฮ้ย ไปเฮ้ยเฮ้ย
ค่อยๆพ่อค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆอาบน้ำสดชื่นมีแรง สดชื่นแล้วพ่อเล่บอก สดชื่นจังเลยในรอบหลายปี ที่ไม่ได้อาบน้ำ ที่ไม่ได้มาแช่น้ำแบบนี้ในรอบปีเลย ในรอบปีโอ้โห ขึ้นมาแล้วค่ะตัวนี้ อ่าค่อยๆขึ้นพ่อ เก่งมากเลยคุณพ่อของเราเก่งมากเลยโอ้โห ดูเนื้อหนังวังสาตอน ลงน้ำวันแรกนะคะลงน้ำมูลวันแรกเนาะนะคะ เป็นไงพ่อน้อยพาลูกอาบน้ำวันแรก
มัน มันมีช่วงหนึ่งอะครับ ช่วงที่ เราจะให้เขาลุกอ่ะ
อืม
มัน มันมีเอ่อตอนนั้น คิดหลายอย่างเลยครับผม อ่าอาการของเขาคือ เหมือน เหมือนเขาพยายามจะ จะถอยลงไปให้มันลึกนะ
อืม
ถอยลงไปให้มันลึก แล้ว เขาจะเหมือน ถ้าเราคิดอีกแบบนึง เขาจะลองเราหรือเปล่า บางทีผมเคยโดนครับ เคยโดนช้างที่ผมเคยเลี้ยงมาเขาจะ มุดลงไปแล้วให้เรา เออเรากลั้นหายใจไม่ได้มุดลงไปลึกๆอ่ะ
อ๋อ
เราต้องปล่อยเชือกแล้วก็ลอยขึ้นมาแล้วเขาก็ทำเราครับ ทีนี้
อ๋อ
อีกแบบอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่ามันติดเชือก เออมันติดเชือก
อืม
อ่ามันติดเชือกแล้วมันลุกยากเขาก็เลยถอยลงไปให้มันลึกแล้วให้ตัวมันถ้าน้ำลึกตัวมันจะลอยขึ้น
ใช่ ลอยขึ้นใช่ไหม
อ่ามันจะเล่นตัวได้แล้วเขาก็จะลุกครับ
อืมอ่ะพ่อเล่จะกินหญ้า
สองอย่างสามอย่าง โอ้ ตกใจ
พ่อเล่กินหญ้านะ
ฮะ
อ่ะ ให้เขาได้ยืดเส้นยืดสาย
แต่ว่า
สบายๆหน่อย
ถ้าไม่มีเชือก รัดงาก็ไม่แน่นะครับ
อืมไม่แน่แหละ
ฮะไม่แน่นะครับผมช้างกำลัง
<laughs> ไม่แน่แหละเพราะว่า เพราะว่าครั้งแรกวันแรกของเขาเนาะ
ครับ
บางทีเขาก็
ส่วนมากควานเขาจะส่วนมากเลยควานทั่วไปเขาจะไม่ปลดโซ่พาเดินลงน้ำแบบแบบผมนะครับ เขาจะเซฟมาก วันแรกเนี่ยบางทีเขาจะไม่ให้กินน้ำด้วยซ้ำไป นะเขาจะให้อยู่ตรงนั้นเลยทั้งวันเขาจะไม่ให้กินน้ำเลยแต่ผมนี่ ขึ้นหอดลูกไส้ครับผม มากหลาย เนาะนี่ที่
เจ้า
โอ้ไปมื้อนี้ก็ เป็นวันแรกที่อาบน้ำในรอบนะครับผมแล้วก็เป็นวันปลดโซ่ด้วยก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเราครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยครับผมกดแชร์ให้พวกเราด้วยครับผม สวัสดีครับ